สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บูนสามวา พาท่านมาชมวัตถุมงคล ที่ตอนนี้ มีหลวงพ่อกวย ร่วมปลุกเสกที่ไหนก็ต้อง แนะนำว่าเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับร่วมปลุกเสก เพราะว่าเนื่องจากวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยเนี่ยได้รับความนิยมอย่างยิ่งเลยนะครับ ว่า มีราคาสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่หาวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวย ร่วมพุทธาภิเษกหรือปลุกเสกเนี่ย ก็ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับ โดยเฉพาะถ้าวัตถุมงคลที่ออกวัดโคสิตารามเนี่ยยิ่ง หายากและมีราคาสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักสะสม หรือ นักที่ เล่นพระเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องหาวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยเนี่ยได้ร่วมพุทธาภิเษกไว้ที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็ได้นำไปบูชา นะครับถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยร่วมปลุกเสกก็จะมีพุทธคุณที่หลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ ที่ตอนนี้โด่งดังเนี่ย ได้มีพุทธคุณของหลวงพ่อกวยร่วมด้วยนะครับ พระชุดนี้นะครับก็คือพระ หรือวัตถุมงคล ชุดพระธาตุดอยสุเทพนะครับปีหนึ่งห้า ซึ่ง ได้สร้างไว้ นานแล้วนะครับปีหนึ่งห้าเนี่ยก็ ห้าสิบปีได้แล้วนะครับห้าสิบกว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็ หมดไปจากวัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยนานแล้วนะครับ วัตถุมงคล ของวัดพระธาตุดอยสุเทพชุดนี้มีหลายอย่างด้วยกันนะครับก็มีทั้งเหรียญ เหรียญพระพุทธสิหิงค์พระกริ่งนะครับแล้วก็ พระร่วงหรือพระปางประธานพรนะครับ หรือที่แต่ก่อนเนี่ยที่นิยมก็คือพระร่วงรางปืนนั่นเอง นะครับก็ได้นำมา สร้างในโอกาสนี้ด้วยแล้วก็เป็นแล้วก็มีเหรียญครูบาศรีวิชัยที่เป็น รูป กลมเนี่ยนะครับ ด้วยนะครับรู้สึกจะมีอยู่ห้าแบบด้วยกันนะครับวัตถุมงคลแต่ผมก็ มีสะสมเพียงเท่านี้นะครับเพราะเนื่องจากเนี่ย ชอบพุทธลักษณะของ สอง <coughs> ขอไป ของวัตถุมงคลสองชิ้นนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีเป็นอย่างไรนะครับจริงๆวัตถุมงคลชุดนี้ ก็ได้มีการพุทธาภิเษก หลายรูปด้วยกันนะครับมีทั้งหลวงปู่แหวนหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ อาจารย์นำวัดดอนศาลา หลวงพ่อเกษมเขมโกแล้วก็หลวงพ่อกวยนะครับที่ <coughs> ที่โด่งดังที่เป็นที่รู้จักกันเนี่ยนะครับก็ ก็ยกตัวอย่างเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ <coughs> พระร่วงนะครับตอนนี้ ได้รับความนิยม จริงๆเรียกเป็นพระปางประธานพรก็ได้นะครับ พอเรียกพระร่วงเนี่ยคนก็อาจจะถือ เคล็ดถือดวงหรือถือโชคถือลางเนี่ย พระร่วงนี่จะร่วง หรือเปล่านะครับดวงเราจะร่วงตามชื่อหรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ย พอใช้ คำว่าพระปางประธานพรเนี่ยผมว่าน่าฟังกว่านะครับแต่ว่าเรียกง่ายๆก็คือพระร่วงเพราะว่า พระร่วงเนี่ยเราสมัยสุโขทัยเนี่ย เขาก็เรียกกันอย่างนี้นะครับว่าพระร่วงพระร่วง พระปางประธานพร ก็เรียกมาจาก พระร่วงรางปืนนั่นเองนะครับก็จะต้องมีข้างหลัง เป็นร่องเพราะว่าผมว่าการสร้างพระร่วงรางปืนเนี่ยที่เป็นร่องเพราะเพื่อที่จะไม่เปลืองเนื้อนะครับและเพื่อที่จะ ทำให้ ทำให้องค์พระเนี่ยท่านเด่นขึ้นมานะครับเพราะเรา ทำให้ด้านหลังเว้านะครับองค์พระก็จะเด่นขึ้น ยิ่งเป็นพระปั๊ม โลหะหนาอย่างนี้นะครับ โอกาสปลอมเลียนแบบก็จะทำได้ยากนะครับจริงๆพระพิมพ์ปั๊ม หนาๆอย่างเงี้ยผมชอบเพราะว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับแล้วก็ เก๊ยาก การทำปลอมทำเก๊ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้วิธีหล่อนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยให้หาเช่าได้ง่ายแต่ก่อนเนี้ยนะครับเพราะว่า ดูง่าย และแต่ก่อนนี้ก็ราคาไม่สูงนะครับ องค์ที่ อยู่ในกล่องเนี่ยผมเช่ามาจากศูนย์ พระซึ่งก็ไม่ราคา ไม่แพงเลยครับตอนนั้น น่าจะหลักร้อยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ เริ่มขยับมาเป็นร้อยแก่ๆแล้วก็หลักพันต้นแล้วนะครับหลักพัน ประมาณพันเศษแล้วนะครับ ซึ่ง องค์นี้ก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับเพราะว่านอนกล่องมาเลยอยู่ในกล่อง จมูกของท่านนะครับจะต้องมีรอย รอยพิมพ์แตกอย่างเงี้ยเพราะว่าการกระแทกเยอะๆนะครับ การกระแทก การปั๊มเนี่ยมันต้องกระแทกโลหะลงไปเพราะนั้นเนี่ยจุดที่อ่อนที่สุดก็คือ ดั้งจมูกนะครับก็จะมีรอยแตก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเป็นจุดสังเกตนะครับและดวงตาของท่านต้องคมๆอย่างนี้นะครับ ดวงตาท่านเนี่ยจะคม นะครับเนี่ยคม ดูตาท่านเนี่ยผมก็แต่ก่อนนี้ดูแค่ดวงตานี่ก็เช่าได้แล้วนะครับ เพราะว่าตาท่านต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็มือท่านก็จะเป็น มีความอ่อนช้อยมีรอยเว้าอย่างนี้นะครับ รอยปั๊มสะดือ พระนาภีนะครับต้องเป็นครึ่งวงกลม แต่เดี๋ยวนี้ของปลอมก็ถอดพิมพ์ก็ทำได้นะครับแต่ว่า น่าจะเป็นการหล่อมากกว่านะครับ พระบาทท่านก็ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เส้น ต่างๆต้องมีกระแส การปั๊มนะครับเห็นไหมฮะรอยกระแสการปั๊มเนี่ยเป็นแนว ออกไปจากองค์พระนะครับ ทั่วเหรียญเลยนะครับเนี่ยในซอก ในซอกแขนนี่ก็มีนะครับกระแสเหรียญ เพราะนั้นพระปั๊มเนี่ยต้องมี เส้นเส้นกระแสวิ่งเนี่ยนะตามร่องต่างๆดูไม่ยากครับรุ่นนี้ นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับกระแสเหรียญและการปั๊ม นะฮะการปั๊มเนี่ยกระแสจะมีวิ่งอย่างนี้ตลอดถ้าองค์คมๆชัดๆนะครับสวยๆเนี่ย ก็มีลักษณะนี้แล้วก็อาจจะมองดูตรง มือตรงนี้นะครับก็คงจะเป็นลักษณะจุดสังเกตได้สำคัญก็คือ ต้องมีลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงฐานนะครับตรงฐานก็ต้องมี เป็นรอย พับแบบนี้ ของปลอมยังทำไม่เหมือนเท่าไหร่นะ นะครับ นะครับเส้นสายก็ต้องอย่างนี้เลยนะครับมีเส้น แนวแนว นะครับ ที่ฝ่ามือเนี่ยนะครับ ต้องมีเส้น อย่างนี้นะครับ พระปั๊มก็จะต้องเหมือนกันทุกองค์นะครับเนี่ยดวงตา ผมสังเกตจากใบหน้าท่านจะง่ายกว่านะครับ จำ หน้าตาของท่านให้ดีนะครับ พระพักของท่าน นะครับ เนี่ย ตรง นะครับ จำตรงเศียรท่านให้ดีนะครับ แล้วก็พับปั๊มก็ต้องมีรอยนะฮะรอย รอยฉีกรอยหักนะครับของขอบข้าง ชัดเจนนะครับ ของปลอมเนี่ย การปั๊มโลหะหนาๆอย่างนี้ยัง ยังทำได้ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยของเก๊ก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเป็นการปั๊มของเก๊น่าเป็นการหล่อใหม่ ถอดพิมพ์แล้วไปหล่อ นะครับเขาจะทำอย่างนั้นง่ายกว่า ครับรอยบั้งเนี่ยนะตรงข้าง ข้างซ้ายขององค์พระนะครับ ก็จะมีรอยบั้ง รอยบั้งค่อนข้างชัดเจนนะครับ ไม่ต้องส่องกล้องก็ได้นะครับองค์ใหญ่ขยาย นะครับ ด้านหลังก็มีสองแบบนะครับก็คือมี พระธาตุจมกับพระธาตุลอยอันนี้เป็นพระธาตุจมนะครับแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยต้องเสี้ยนเยอะๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นรอยกระแทกเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยตัว ตัวจะไม่คมแล้วนะครับอย่างอื่นก็จะไม่คม ตัวอักษรเนี่ยจะไม่คม จะเป็นรอย เสี้ยนเสี้ยนกระแทก นะครับพับปั๊มมากๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับในร่องนี้ก็ยังเป็นเสี้ยน จำนวนมากเลยนะครับ นะครับมีแต่ เป็นเสี้ยนทั้งนั้นเลยนะ นะครับองค์นี้เป็นยันจมนะครับ อีกองค์หนึ่งเนี่ยผมสภาพช้ำมากเลยเพราะว่า ของ อันนี้ช้ำจน ดูแทบไม่ออกแล้วนะครับแต่ว่าผมยังมีดวงตาให้ดูเห็นไหมฮะที่ผมบอกว่าให้ให้ดูที่ดวงตาเนี่ย ดูที่ดวงตาเนี่ย ก็เช่าได้เลยนะครับเพราะว่าเนี่ยดวงตาท่านคม องค์นี้พอดีอยู่ใน พระเหมามานะครับก็ เขาบอกยี่สิบบาทผมก็เอาเลย <laughs> เพราะว่า ถึงจะช้ำยังไงก็เป็นของแท้นะครับเนี่ยเห็นไหม พระนาภีหรือสะดือเนี่ยครึ่งเสี้ยวแล้วก็ รอยต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับ เห็นไหมที่ รอยพับ ด้านใต้ก็มีนะครับ แล้วก็ที่พระบาทหรือเท้าก็เหมือนกันเป๊ะ ก็มีหลายหน้านะครับแต่หน้านี้จะเป็นหน้าที่ผมว่าสวยที่สุดละ ดวงตาท่านเป็นเรียว อันนี้ก็ถือว่าเป็นบล็อกนิยมนะครับ นะครับดูเนี่ยดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าครับว่าแท้ ดูด้านเดียวก็รู้แล้วฮะว่าแท้ ขอบข้างนะครับ เหมือนกันนะ การตัด ดูสององค์ก็ได้นะครับเทียบกันเลย นะครับ อันนี้อาจจะตัดบางตัดหนาไม่เท่ากันดูข้างนี้ดีกว่า นะครับ ตัวตัดก็ต้องเป็นตัวเดียวกันนะครับ นะครับนะมี ตรงนี้นะฮะ เป็นร่องเหมือนกัน อันนี้อาจจะมองไม่ชัด นะครับ ตรงนี้ก็ นะตรงนี้ ตรงนี้ ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางทีตัดอาจจะฉีกมากกว่า นะครับ ด้านนี้เป็นเฟืองเยอะหน่อย นี่นะครับ เฟือง ตรงนี้นะครับ ดูไม่ยากครับ ด้านนี้ ของปลอมก็ยังทำได้ไม่ดีนะ นะครับ การตัดก็พอดี องค์ องค์ซ้ายเนี่ยอาจจะมีเนื้อเกินเยอะนะครับ แต่ถ้าจะมีรอยตัดแบบนี้นะฮะที่ใกล้เคียงกันนี่แหละครับ ข้างหลังนะครับก็ต้องมีรอยแตก ถ้ายันนูนจะมีรอยแตกอย่างนี้เลยนะครับ ยันนูน แต่ยันจมก็เป็นเสี้ยนนะครับ ยันนูนเนี่ยรอยแตกจะเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าบางทีก็แตกมากแตกน้อยไม่เท่ากันนะครับ บางองค์ก็ แตกน้อยกว่านี้ก็มีนะครับ องค์ไหนกระแทกแรงก็อาจจะแตกเยอะนะครับ ลักษณะก็เป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าองค์ที่ชัดๆเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าจำหน่ายไม่ได้ ให้เช่าไม่ไม่มีคนเช่า ก็มีครับ ปรากฏว่าลงไป หนึ่งพัน บาทเนี่ย คนก็เช่าไปหมดแล้วนะครับ ตอนหลังเนี่ยกระแสพระร่วง วัด วัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยก็ แต่เหรียญเนี่ยยังไม่ไม่ค่อยแรงนะครับ เหรียญเนื่องจากเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยเนี่ย ก็ คนอาจจะมองเป็นของครูบาไปนะครับ ก็เลย อาจจะ ความนิยมสู้พระร่วงไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับ ปีหนึ่งห้า จริงๆเหรียญท่านก็เป็นที่นิยมมานานแล้วนะครับ แต่ว่าก็ได้กระแสของหลวงพ่อกวยมาช่วยเนี่ยก็ทำให้เป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับ จริงๆก็หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่แหวนหลวงพ่อเกษมก็ดังอยู่แล้วนะครับ อันนี้ถือเป็นบล็อกวงเดือนนะครับบล็อกวงเดือน ก็จะได้รับความนิยมมากกว่าบล็อกอื่นนะครับ นี่แหละครับบล็อกวงเดือนมีเส้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เส้น เส้นตรงนี้รู้สึกจะมีทุกเหรียญนะครับด้านด้านล่างเนี่ย อันนี้เป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับ แต่บล็อกของครูบาศรีวิชัยเนี่ย ตาท่านต้องสวยๆอย่างนี้นะครับ หน้าตาท่านต้องคมๆแบบนี้ของปลอมมีนะครับรุ่นนี้ น่าจะไม่สวยน่าจะไม่เหมือนอย่างนี้นะครับ ท่านจดจำใบหน้าให้ดีเป็นลำดับแรกก่อน เหรียญต้องใบหน้าอย่างนี้ตา ตาต้องมี แบบนี้นะครับมีเส้น สวยงามแหละครับเหรียญแท้ แต่ก็จะนี้จะไม่ไม่วงเดือนนะครับเหรียญนี้ไม่วงเดือน แต่ด้านด้านล่างก็จะมีแนวเหมือนคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยเส้นตรงนักบุญเนี่ย มีใกล้เคียงกันนะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็เป็นเหรียญวงเดือนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบล็อกวงเดือนเหมือนกัน นะครับ ก็มีบล็อกวงเดือนมีบล็อกวงเดือนสองเหรียญนะครับ แล้วก็พิมพ์เล็กเนี่ยผมไม่ทราบว่า พิมพ์เล็กเนี่ยไม่ทราบว่า ปีหนึ่งห้าหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่นะฮะ แต่ว่าล้อกัน ทำทำล้อเหรียญรุ่นปีหนึ่งห้า หรือใครทราบรายละเอียดเหรียญเล็กนี่ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ พอดีไปเจอแล้วเออคล้ายๆกันก็เลยเก็บมาแล้วก็ดูแล้วก็เป็นของแท้แต่การแกะเนี่ย ใบหน้าไม่ไม่เหมือนกันผมว่าอาจจะเป็นการสร้างคนละครั้งกันนะครับอันนี้แต่ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามแล้วก็แปลกดีนะครับก็เลยเก็บมา ก็ใครทราบก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ครับบุญสามวาก็แนะนำวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยร่วมปลุกเสกนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าจะได้มาแนะนำวัตถุมงคลรุ่นอื่นๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ